สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเด่นบนเดินดีอีก 4 สูตรนะครับ เป็นชุด B นะท่านผู้ชมนะ เด่นบนเดินดี 4 สูตรชุด B นะท่านผู้ชม <coughs> ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูสูตรที่1นะท่านผู้ชมนะ เด่นบนเดินดี4สูตรนี้เป็นสูตรเดิมของเรานะครับ2สูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ2สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรที่1ใช้แสนนะครับ บวก1บวก1บวก1นะครับ เป็นเด่น4ตัวนะ สูตรที่2 104คูณ5นะท่านผู้ชมนะ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่ลบ1บวก1บวก5นะท่านผู้ชมนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 503 เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ทั้งหมด 15 งวดท่านผู้ชมนะ สูตร 1 สูตร 2 มีหลุดนะครับ หลุดสูตรละ 1 งวดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ท่านใดอยากรู้ว่าสูตรเดินยาวขนาดไหนก็ ไปคำนวณย้อนหลังดูได้เนื่องจากสูตรสั้นๆนะท่านผู้ชมนะเดินดีนะครับ สูตรแสนนี่ก็เดินดีนะครับ เรามาดูสถิติกันเลยครับท่านผู้ชมแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ เนี่ยครับสูตรที่1หลุด1งวดนะ เป็นเด่น4ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ มา2ตัวนี่เห็นไหมฮะหลายงวดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ สูตรนี้นะ สูตรที่2ก็หลุดงวดแรกนะ แต่ยังไม่เคยหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ2สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเดิมของเรานะ ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับ งวดที่15เราให้เด่น8 9 0 1นะครับ มาที่0นะ10หน่วยนะครับ สูตรที่2เราให้เด่น9 0 1 6นะครับ มาที่0เหมือนกันท่านผู้ชมนะ มาที่0เหมือนกันนะครับ10หน่วยนะ ถือว่าผ่านทั้ง2สูตรนะครับ เป็นสูตรเก่าของเรานะท่านผู้ชมนะ ผ่านทั้ง2สูตร เรามาคำนวณงวดวันที่16กุมภาพันธ์กันท่านผู้ชมนะ แสนนะครับ แสนก็คือ5นะครับ เอา5มาเลยนะท่านผู้ชมแสนก็คือ5เด่นตัวแรกนี่เด่น5นะ5บวกทีละ1แต้มนะเป็น6 7แล้วก็8ท่านผู้ชมนะ เด่นสูตรแรกของเราเด่น5 6 7 8ท่านผู้ชม สูตรที่2 104คูณ5นะ104ก็คือ6 6นะครับ6 5 30ท่านผู้ชมนะครับ0นะ ลบ1แต้มก็คือ9นะท่านผู้ชมนะ9 0แล้วก็บวก1แต้มแล้วก็บวก5นะครับก็เป็น6นะ เด่นสูตรที่2ท่านผู้ชมเด่น9016นะท่านผู้ชม9016นะครับมีตัวชนไหมท่านผู้ชมชนที่5 6 7 8ชนที่6ท่านผู้ชม ชน6ตัวเดียวนะครับจะมาไหมเรามาดู จับคู่กับชนนิดนึงกันนะครับท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ ชนจับคู่นะครับ ชนไม่มาก็มาจับคู่ท่านผู้ชมมาคู่โต๊ดอย่างเงี้ยนะครับชนมาชนไม่มาก็มา110หน่วยก็มีนะ หรือแม้ชนมาแล้วก็มา6 6 7 10หน่วยด้วยท่านผู้ชมเนี่ยครับชนไม่มาที่ขีดแดดก็คือชนไม่มานะท่านผู้ชมนะก็จะมา110หน่วยบ้าง มาคู่โต๊ดบ้างมาคู่10หน่วยบ้างนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ดู2ช่องนี้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ อันนี้ไม่ชนมาจับคู่เลยท่านผู้ชมนะไม่ชนจับคู่เลยเนี่ย คู่โต๊ดเลยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะชนไม่มา ก็มา110หน่วยเลยท่านผู้ชมนะครับ <coughs> ชน6ท่านผู้ชม6จะมาไหมท่านผู้ชม6จะมาไหม ถ้า6ไม่มา ไม่คู่โต๊ดก็คู่10หน่วยท่านผู้ชมหรือ6จะมาท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับจับตาดู2สูตรนี้ให้ดีนะท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีๆนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดู สูตรที่3กับสูตรที่4ท่านผู้ชมนะครับ เด่นบนเดินดีสูตรที่3กับสูตรที่4นะ สูตรที่3นะครับร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วย1ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก3บวก1บวก2นะครับเป็นเด่น3ตัวนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่4แสนคูณ2บวกหมื่นคูณ2บวกหน่วยบนผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ลบ1แต้มบวก1บวก1นะท่านผู้ชมนะ <coughs> 2สูตรนี้ไม่ใช่สูตรใหม่นะผู้ชมเป็นสูตรเดิมซึ่งผมเขาหลุดท่านผู้ชมมีหลุดนะแล้วก็พักสูตรไว้หลายงวดเลยแหละ 4-5 งวดเลยท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรเดิมเราที่เคยลงแล้วแต่ว่า มันหลุดผมก็เลยพักสูตรไว้นะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ใช่สูตรใหม่นะท่านผู้ชมเป็นสูตรเก่าที่เราเคยลงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมพักสูตรที่ผิดไว้ผมก็เลยนำสูตรพวกนี้ที่พักไว้นี่เริ่มกลับมาเดินดีก็นำมาลงให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม เรามาดูสถิติผมใช้งวดที่ออก503เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน15งวด สูตร3กับสูตร4หลุด สูตรละ1งวดท่านผู้ชมมาดูกันครับเนี่ยครับสูตร4ก็หลุด1งวดแต่ไม่หลุดซ้ำนะ สูตรที่3ก็หลุด1งวดแต่ไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมเนี่ยครับเขาเริ่มกลับมาเดินแล้วนะครับผมก็เลยนำกลับมาลงแทนกับสูตรที่หลุดนะท่านผู้ชมนะ <coughs> งวดที่ผ่านมา 700 งวดที่ 15ท่านผู้ชมนะสูตรที่ 3 เราให้เด่น 4 5 7 มาที่ 7 หลักร้อยนะสูตรที่ 4 4 5 6 7 ก็มาที่ 7 หลักร้อยท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าผ่านนะครับทั้ง2สูตรนี้มาหลักร้อยเลยนะครับมาตัวชนเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ มาตัวชนเลยนะ ตัวชนก็มาที่7นะครับชน4 5 7ก็มาที่7นะครับท่านผู้ชม ชนไม่มาก็จับคู่นะท่านผู้ชมไม่คู่โต๊ดก็คู่10หน่วยนะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่16กุมภาพันธ์กันท่านผู้ชมครับสูตรที่3นะครับใช้ร้อยบนร้อยบนก็คือ7นะครับ7บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ1นะ บวก หน่วย1ท่านผู้ชมหน่วย1ก็คือ5 1บวก5ได้6อันนี้ก็ได้7นะครับ7บวก6นะครับ7บวก6ได้3นะครับเอา3ไปบวก3นะ3บวก3ก็ได้6 6บวก1ก็ได้7 7บวก2ก็ได้9เด่นบนเดินดีสูตร3เด่น6 7 9ท่านผู้ชม6 7 9สูตรที่4นะครับ แสนคูณ2แสนก็คือ5 5 2เป็น10บวกหมื่นคูณ2หมื่นก็คือ5นะ5 2เป็น10บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือ0 0ทั้ง3ตัวเลยท่านผู้ชมนะ0บวก0ก็ได้0ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น เด่น สูตรที่4นะครับ0ลบ1แต้มนะครับ0ก็คือ10นั่นแหละท่านผู้ชมก็เหลือ9นะครับ9 0บวก1บวก1นะครับก็1แล้วก็2นะครับ เด่นบนเดินดีสูตรที่4เด่น9 0 1 2 9 0 1 2ท่านผู้ชมทั้ง2สูตรมีชนไหมครับ6 7 9ชนที่9ตัวเดียวนะท่านผู้ชมงวดนี้ชน9ตัวเดียวจะมาไหมท่านผู้ชมเรามาดูตัวชนกับจับคู่ท่านผู้ชมเนี่ยครับชนกับจับคู่นะก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมนะชนไม่มาก็จะมา คู่โต๊ด ชนมาไม่ชนก็จะมา10หน่วยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนี่ชนมาชนมาหมดเลยนะท่านผู้ชมจากนั้นก็ ชนมาชนมาอันนี้ ไม่ชนด้วยแล้วก็ผิดด้วยเพราะว่ามีสูตรผิดนะอันนี้มีสูตรผิดแต่ว่า ชนก็ไม่มาด้วยเพราะว่ามีสูตรผิดท่านผู้ชมนะไม่มีจับคู่ด้วยนะครับเพราะว่า สูตรหลุดนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นก็กลับมาเดินต่อเลยครับตัวชนมาชนมาชนมาเลยท่านผู้ชมชนจะมาไหมท่านผู้ชมเนี่ยครับ ชนที่9นะท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดีนะ2สูตรนี้ก็จับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะ ชนที่9ถ้า9ไม่มาก็ ไม่คู่โต๊ดก็คู่10หน่วยนี่แหละท่านผู้ชมงวดนี้ไม่ไปไหนตัวเลข เด่นมากนะท่านผู้ชมถ้าท่านสังเกตดีๆเนี่ย ตัวเลขค่อนข้างเด่นเด่นมากๆ ทีนี้เรามาจับชนกันทั้ง4สูตรผมจะชนให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า4สูตรชนตัวไหนบ้างนะผมใช้ดินสอเขียนเหมือนเดิมจะได้ลบได้นะครับ สูตรที่1นะครับ5 6 7 8นะครับท่านผู้ชมนะ5 6 7 8สูตรที่2 9 0 1 6 9 0 1 6นะ สูตรเมื่อกี้นะครับเด่น6 7 9นะครับ6 7 9กับ9012นะท่านผู้ชมนะทั้ง4สูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมาผ่านหมดเลยนะ ชนที่6 6 3สูตรแล้วก็9 3สูตรท่านผู้ชมเนี่ยครับ6 6 6เนี่ย แล้วก็9 9 9ที่เหลือก็ชน2ตัวบ้างผมจะไม่เอามานะท่านผู้ชมนะผมจะเอาเฉพาะที่ชน3ตัวเท่านั้นที่เด่นๆเท่านั้นนะ อย่าง1อย่างนี้ก็เด่นนะมา2ตัว0ก็2ตัวท่านผู้ชมนะ อย่างอื่นก็7ก็2ตัวอย่างเงี้ย8 8ตัวเดียว2ก็มีตัวเดียวนะครับ3อะไรไม่มีเพราะฉะนั้นผมจะ ให้เด่นแค่2ตัวเท่านั้นนะก็คือที่ชน3สูตรนะท่านผู้ชมก็มี6กับ9นะ6กับ9นะครับ นี่ก็ ทั้งหมดนี่เป็นเด่นบนเดินดี4สูตร งวด ที่คลิปที่ผ่านมาท่านผู้ชมผมก็ลงให้เด่นบนเดินดี4สูตรนะท่านผู้ชมก็ทั้งหมดรวมคลิปนี้ก็เป็น8สูตร ท่านผู้ชมเอาตัวชนลองไปจับชนดูนะก็จะมีเด่น ชนกัน <coughs> เยอะที่สุดก็เป็นตัวเด่นนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าอยู่ในนั้นแหละท่านผู้ชมไม่ไปไหนนะงวดนี้จับตาดูบนให้ดีนะตัวเลขเด่นมากนะท่านผู้ชมดูไม่ยากนะครับ ก็8สูตรเนี่ย เด่นบน8สูตรกับ11สูตรเดิมของเราผมบอกเลยว่าเด่นตัวเดียวกันเด๊ะเลยท่านผู้ชมนะเด่นตัวเดียวกันผมก็เลยนำมาลงแค่8สูตรเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า จะลง11สูตรก็เด่นตัวเดียวกันถึงแม้จะมีสูตรหลุดก็ตามท่านผู้ชมสูตรที่หลุดนั้นผมก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาเดินแต่ว่าผมก็เลยพักสูตรไว้ก่อนเอาสูตรเฉพาะ8สูตรนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ย้ำนะเด่นตัวเดียวกันเลยท่านผู้ชมนะครับ1-2 ตัวเท่านั้นนะ1-2 ตัวเท่านั้นนะงวดนี้นะท่านผู้ชมนะจับตาดูให้ดีท่านที่ชอบ ออกกำลังกายเลขวิ่งนะท่านผู้ชมนะงวดก่อนนี่ที่ผมเน้นให้012นะท่านผู้ชม ผมเน้นให้ที่01นะครับ ก็มีเพื่อนเอาไปวิ่งออกกำลังนี่แหละไม่รู้ออกกำลังอีท่าไหนก็ได้อยู่นะครับก็ได้อยู่นะงวดนี้ก็จับตาดูนะท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบออกกำลังกายนะครับชอบวิ่งนะ ทั้งหมดนี่ก็เป็นเด่นบนเดินดี4สูตรท่านผู้ชมนะครับ เป็นสูตร1สูตร2เป็นสูตรเดิมนะครับส่วนสูตร3กับสูตร4เปลี่ยนให้ใหม่เป็นสูตรเดิมของเราก่อนหน้านั้นอีก 4-5 งวดเลยท่านผู้ชมผมก็เลยเอามาเขากำลังเดินดีก็เอามาเปลี่ยนสูตรที่หลุดไปพักไว้ก่อนเอาสูตร2สูตรนั้นมาเพิ่มให้นะท่านผู้ชมนะเป็นเด่นบนเดินดี4สูตรนะครับก็เป็นสูตรเดิมทั้งหมดนั่นแหละนะ ทั้งหมดก็เป็นเพียง แนวทางนะท่านผู้ชมนะย้ำนะมันเป็นเพียงแนวทางนะครับจะถูกจะผิดก็เป็นเรื่องปกตินะท่านผู้ชมนะเพราะไม่มีใครรู้ว่า หวยจะออกอะไรนะครับถ้าถูกก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ถูกเราก็มาสู้กันใหม่นะท่านผู้ชมนะเลือกนำไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าผมจะนำดับ10บนขั้นเทพแล้วก็ดับ10บน4สูตรหลักของเรายังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะปีใหม่มานี้นี่ขั้นเทพ3งวดแล้วยังไม่หลุดนะครับ เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ